ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ยังจำได้ไหมว่ามีครั้งหนึ่งนะครับผมซ้อม speedrun ที่เราปาระเบิดไฟใส่ Plague Heart เนี่ย แล้วจู่ๆมันก็ระเบิดขึ้นมาซะงั้น มันเกิดอะไรขึ้น ในไลฟ์คือเราก็เคยทดสอบไปแล้วนะครับ นานมากเป็นชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะเป็นตี Plague Heart ก่อน1 phase หรือเปล่า แล้วค่อยปาระเบิดไฟตามไป มันก็ไม่ได้ หรือจะเป็นการแชร์ damage ไฟจากซอมบี้เนี่ย มันก็ยังไม่ได้อยู่ดี หาไม่ได้เลยครับว่าคำตอบคืออะไร แต่ในที่สุดนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือ มันเกิดจากซอมบี้ธรรมดานี่แหละ มันติดไฟก็จริง แต่มันต้องวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ ยังไงใช่ไหมอ่ะ มานั่งฟังนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกอาวุธที่มี damage แรงๆมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น.50 ก็ได้ หรือไม่ก็เป็นการชาร์จตีจาก Heavy Weapon นะครับ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือง่ายสุดแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ให้ทำการตี Plague Heart ก่อน 1 ครั้งนะครับ เป็นการเปิดแผลนะ หลังจากนั้นเนี่ย ให้ออกจาก Plague Heart สักนิดนึง มาทำการหลบเพื่อคุมซอมบี้ให้เป็นกระจุกนะครับ แบบนี้นะ โอเคนะครับห่างนิดนึงนะ มารวมฝูงก่อนนะครับ หลังจากเรารวมฝูงได้แล้ว ให้ทำการวิ่งกลับไปที่ Plague Heart ให้ไวเลย เมื่อถึง Plague Heart เมื่อไหร่ ให้ทำการปาระเบิดไฟนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็น damage ไฟเนี่ย ใส่พื้นไปเลย โดยที่ตัวของเรานะครับ กอดแนบชิด Plague Heart ไปเลยนะครับ เอาให้ชิดไปเลยนะ และเมื่อไหร่ที่ซอมบี้นะครับ มันเข้ามาโดนไฟ และมันออกท่าทางวิ่งแบบนี้นะ อ่ะ ภาพขึ้นมา แบบนี้นะ วิ่งแบบปวดแสบปวดร้อนนะครับ แบบนี้เลย Plague Heart นะครับ จะโดน damage แบบมหาศาลทันที มันขึ้นอยู่กับ damage ของอาวุธนะครับ ที่ทำใส่ก่อนหน้านั่นแหละครับ เข้าใจง่ายเลย
Down for the count. Looks like down for the count. Feels good to reclaim some territory.